สวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่คณะได้ทำการจัดสรรพื้นที่ Google Drive ให้แล้วนั้น ให้ดำเนินการขั้นตอนดังนี้นะครับ เปิด Google Drive ในอินเทอร์เน็ตด้วย Account ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ at ku dot th สังเกตเมนูทางซ้ายมือของหน้าจอ จะปรากฏเมนูที่เขียนว่า Drive ที่แชร์ ให้คลิกเข้าไปในนั้นครับ สำหรับพื้นที่เก็บข้อมูลที่ท่านได้เห็นอยู่ด้านล่างซ้ายมือเป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยที่จัดสรรให้แต่ละท่าน ซึ่งไม่ใช่พื้นที่ของคณะพื้นที่ของคณะทุกท่านจะได้รับจัดสรรเบื้องต้นเป็นจำนวน ห้าสิบ กิกะไบต์ จะอยู่ในไดรฟ์ที่แชร์ จากนั้นให้ท่านคลิกมุมจอด้านบนขวาที่เป็นรูปฟันเฟือง ตั้งค่าให้กดดาวน์โหลดไดรฟ์สำหรับเดสก์ท็อป และติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อย เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วท่านสามารถใช้งานผ่าน พี ซี ได้เลย โดยเลือกในส่วนของไดรฟ์ที่แชร์ สำหรับการเข้าถึงไดรฟ์จะมีเพียงคุณเท่านั้นที่เข้าได้ด้วย Account ที่แจ้งคณะมา ซึ่งท่านสามารถแชร์ไฟล์ได้เหมือนกับ Google Drive ได้ปกติทุกอย่าง